สวัสดีค่ะแม่บ้านจิงโจ้นะคะ วันนี้แม่บ้านจิงโจ้จะพาเพื่อนๆมาดูสวนหน้าบ้านของแม่บ้านนะคะ จะให้ดูมุมนี้ก็คือเขาจะมีต้นปาล์มอยู่นะคะ แล้วทีนี้แม่บ้านจะพาเพื่อนๆเดินไปดูอะไรเอ่ยที่โคน สีส้มๆ <laughs> ลูกหมากมันร่วงค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะล้วงออกมา อุ้ยหนักมากเลยเนี่ย ไอ้จ๋า ไม่สามารถ เออเอ้ย มีหนามกุหลาบด้วย อุ้ยตาย ตายเดี๋ยวต้องไปเรียกพ่อบ้านมาเอา โอ้ยพระเจ้า ทำไงดีอะ หนามเยอะขนาดเนี้ย จะไปได้ไง อุ้ยแม่บ้านต้องไปเรียกพ่อบ้านมาเอาละ เดี๋ยวไปเรียกพ่อบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวพาพ่อบ้านมาเอานะคะ Be careful, that's a
What do you want?
Stones. Have you seen the orange one at the bottom?
What is that?
The palm is fell down from this one. Be careful, it lots of stones. It's so, oh, careful. It's so heavy. <gasps> ดูสิคะมันคืออะไร โอ้ มันเป็นหมากที่บ้านเรากินกันหรือเปล่า
Happy?
Yes, it's beautiful. Darling, you can't leave it like this.
No, you worry about it. I just got it out for you.
<laughs> I just want to chop and I want to see what's that inside.
When you finish, let me know. I'll put it in.
No, I want to chop it. ด้วยความอยากรู้แม่บ้านจะผ่าดูว่ามันคืออะไรนะคะ มันจะเหมือนต้นหมากที่คนแก่บ้านเรากินกันไหม แต่ลูกมันสวยมากเลยค่ะ ดูสิ สีมัน อุ้ยสวยจัง ก็ผ่าดูนะคะ ใช้ปังตอผ่าเลย โอ้พระเจ้า โอ้โอ้แข็งโก๊กเลย มีดฉันจะพังไหมเนี่ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่หมากที่คนแก่บ้านเรากินแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ย หาเรื่องจริงๆ โอ้ ตายตาย อุ้ย ตาย มีดฉันจะพัง อุ้ย ดูนี่ ดูนี่ ดูเม็ดเขา มันเป็นหมากอะไรก็ไม่รู้ อุ้ย ดูเม็ดดำปื้อเลย แข็งโก๊กเลยอะ ยังอีก ยังไม่หยุดอีก เออ ก็อยากรู้นะ ว่ามันเป็นยังไง กลิ่นก็เหมือนลูกหมากอะค่ะ ลูกหมากของคนแก่ โอ้ เละไม่เป็นท่า โอ้พระเจ้า อู้ เป็นเหมือนมะพร้าวเลย ดูดิคะ เนี่ย ไม่สามารถเลย ไม่สามารถจริงๆ อ๋อ จะเป็นเม็ดเป็นไตแข็งๆ โอ้ย ไม่มีประโยชน์จริงๆ ดูดิ นี่ สวยเฉยๆ โอ้ย ตายแล้ว หาเรื่องจริงๆเลย เดี๋ยวต้องมาทำความสะอาดอีก <laughs> ให้ดูสนุกๆนะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ